สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการฉาบผนังเนอะก็พอดีก็สงสัยนะสงสัยช่างว่าทำไมวันหนึ่งอะช่างสองคนผัวเมียนะเขาจะฉาบวันหนึ่งเนี้ยได้ประมาณ4แผงนะครับก็ประมาณห้องหนึ่งอะวันหนึ่งอะประมาณห้องหนึ่งนะครับ เราก็สงสัยว่าทำไมห้องหนึ่งเขาฉาบแค่2แผงแล้วก็กระโดดไปอีกห้องหนึ่งแล้วก็ฉาบอีก2แผงเลยนะเราก็ถามเขาว่าทำไมไม่ฉาบห้องนี้ให้เสร็จไปเลย4แผงอะไรเงี้ยเราก็สงสัยเนาะเราก็ถามเขานะครับเขาก็บอกว่าถ้าฉาบหมดเลย4แผงอ่ะมันเหมือนกับว่ามันจะเลอะง่ายเหมือนกับว่า สมมติเราฉาบแผงนี้ถูกไหม แล้วเราก็ฉาบแผงนี้ มันใกล้กันเวลาการฉาบปูนฉาบอะไรพวกเนี้ย แล้วปูนนะมันจะลงมากับพื้นมันก็แตกโป๊ะอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะไปเลอะ แผงที่ฉาบเสร็จแล้วปั่นเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ความหมายเขาก็ประมาณนั้นเนาะนะครับ ก็อันนี้เหมือนไม่เชิงเทคนิคนะก็มาแชร์กันนะครับแต่ก็ไม่มีผิดมีถูกนะครับแล้วแต่ช่างอะแล้วแต่ช่างว่าชอบแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมเห็นส่วนใหญ่เขาจะฉาบพร้อมกันห้องนึงก็เอาเสร็จเป็นทั้งห้องไปแต่ว่าช่างที่ผมทำเนี่ยเขาเหมือนกับว่าห้องนี้ทำ2แผงแล้วก็ห่างๆกันนะครับทำ2แผงแบบตรงข้ามกันเลยนะครับ ไม่ใช่ชิดกันนะครับทำแผงนี้แล้วก็กระโดดมาทำแผงอีกฝั่งนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ไปอีกห้องนึงก็กระโดดเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สมมติแผงนี้แห้งแล้วแล้วอีกวันหนึ่งก็มาทำแผงใกล้ๆกันนะครับแล้วเวลาปูนมัน เลอะตกไปโดนเนี่ยเหมือนกับว่ามันเช็ดออกง่ายกว่าอะไรเงี้ยนะครับเหมือนกับว่ามันทำความสะอาดง่ายกว่าปูนมันแห้งแล้วเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นความเข้าใจของผมนะที่ช่างอธิบายให้ฟังนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูงานฉาบนิดนึงของผมจะใช้ปูนเสือเขียวนะครับ เสือเขียวทรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะใช้เสือมอต้านะครับฉาบปิดหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ คือเสือตัวนี้ไม่ต้องผสมทรายนะครับผสมน้ำฉาบปิดหน้าได้เลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ย นะครับคือทำแบบเนี้ย หน้าผนังมันจะเนียนมากเลยนะครับถ้าช่างเขาทำเป็นนะครับ แบบว่าเหมือนผนัง skim อะ อาจจะน้อยกว่าผนัง skim หน่อยนะครับแต่ว่าเนี่ยเวลาจับแล้วดูเนี่ยโหมันจะไม่ค่อยสากนะครับ แล้วช่างสีก็จะชอบนะครับแบบเนี้ยขัดนิดหน่อยนะครับขัดก็ง่ายนะครับขัดนิดหน่อยก็ทาสีได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมใช้แบบนี้มาทุกหลังเลยนะครับ เนี่ยยังไม่ได้ฉาบ เนี่ยอย่างนี้เนี่ยเขาจะฉาบเนี่ยเห็นปะ แผงนี้แล้วก็จะกระโดดไปแผงนู้นเลยนะเห็นปะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยเนี่ยเขาจะฉาบแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยรู้สึกแผงนี้จะวันนี้มั้ง แผงนี้วันนี้แล้วก็อาจจะฉาบปั่นแล้วก็ไปแผงนู้นนะครับ แล้วเวลา เนี่ยเขาฉาบแล้วเขาฉาบไปเวลาปูนมันตกเป๊ะเนี่ยมันก็จะได้ไม่กระจายมาถึงนี่อะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ถึงอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยอย่างแผงเนี้ย ฉาบไกลกันอะไรเงี้ยเวลาปูนตกก็เข้ากำแพงตรงโน้นก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะครับความคิดช่างนะประมาณนี้นะครับ ห้องนอนห้องนี้ก็ฉาบเสร็จแล้วนะครับ วันหนึ่งก็ช่างฉาบได้ประมาณ4-5 แผงนะครับ 4-5 แผงหลังนี้เหมาไป 85,000 หลังเนี้ยหลังนี้จะหลังใหญ่กว่าอันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ตรงนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวตรงไหนที่ปูกระเบื้องเขาก็จะฉาบแบบว่า สักๆหน่อยอย่างเงี้ยปูกระเบื้องนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ แล้วก็จะปูกระเบื้องแหวนยันวงกบ เนี่ยก็จะฉาบแบบ สักๆนะครับฉาบแบบสักๆ แล้วก็ตรงห้องน้ำนะครับก็จะฉาบแบบสักๆนะครับ ห้องน้ำเนี่ยต้องฉาบนะครับผมเห็นบางที่ไม่ฉาบนะ แบบว่าให้ช่างกระเบื้องเหมาไว้บางที่ไม่ฉาบไม่ได้นะครับถ้าไม่ฉาบอ่ะผนังจะซึมเหมือนกับว่าผนังอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะชื้นนะครับแล้วสีจะร่อนนะไม่ได้นะครับต้องฉาบนะครับฉาบแล้วต้องฉาบแบบปกติอะครับฉาบหนาปกติอะแต่ว่า อาจจะทำสักๆได้อะไรเงี้ย
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการฉาบเล็กๆน้อยๆนะก็เอามาแชร์กันนะครับ ก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ